เขาบอกงี้ครับว่าแรงใจแรงบันดาลใจเนี่ยมันคือตัวที่ทำให้เรายังอยู่ในตลาดได้เลยนะเว้ย ช่วงแรกอะครับที่ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ ยังเป็นมือใหม่ในตลาดการเทรด บอกเลยว่าโอ้โหมีหมดทุกอารมณ์อะกลัว ท้อใจเสียใจ โอ้โหเงินหมดอย่างเงี้ย เยอะมากครับ แต่ก็ด้วยหลักคิดหลักคิดหนึ่งของตัวเองว่า เออถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้ไปตอนนี้ เราจะไม่มีวันสำเร็จได้เลยนะเว้ย แล้วเงินที่เราเสียไปกับการเทรดอะมันคือศูนย์นะ จริงป่ะ คุณอยากให้เงินที่คุณเสียไปจากการเทรดทั้งหมดเป็นศูนย์หรือเปล่า ทำไมนะครับ คุณจงขยัน คุณจงเรียน และรู้ให้จริงในการเทรด ฝึกฝน ฝึกฝน วันที่คุณประสบความสำเร็จในการเทรดนั่นแหละ ทุกอย่างที่คุณเสียไป คุณจะได้คืนมาแบบร้อยเท่าพันเท่า คุณจะรวยแบบฉุดไม่อยู่ ผมมี mindset ตรงนี้ครับ มันเลยฝึกฝนตัวเองจนอยู่ทุกวันนี้ โอเคไหมอ่า ใครรู้สึกแบบเดียวกันบ้างครับว่าเนี่ยที่ยังเทรดอยู่เป็นเพราะอยากเอาคืน ใครเป็นอย่างนี้บ้างพิมพ์บอกด้วยว่าเขาอ่า เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนพลังงานกันเนาะ เพราะว่าพลังงานที่อยากเอาคืน มันจะทำให้คุณเสียมากขึ้นกว่าเดิม ผมเคยสอนไปหลายๆคนนะครับว่า โอ้โหเนี่ยมีนักมีนักเรียนมาหาผมใช่ไหมไม่ว่าเขาเนี่ยจะรวยแค่ไหนนะ ผมอยากจะบอกงี้นะว่าการเทรดเริ่มต้นนะครับ มันไม่ได้สำคัญเลยว่าคุณมีทุนเทรดเท่าไหร่ เคยเจอแบบนี้ครับ นักเรียนที่โอ้รวยมาตั้งแต่แรก ทุนเทรดสิบล้านอย่างเงี้ยแต่ยังเป็นมือใหม่อยู่ ให้ทายว่าคนที่ทุนเทรดสิบล้านแต่ยังเป็นมือใหม่อยู่ ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นกับเขา คนที่บอกว่ามันจะหายไปนะครับ ถูกต้อง และมันไม่ได้หายไปแค่นั้นครับ มันหายไปทั้งหมดที่มี เก็ตไหม บางคนใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างนะว่า ผมเพิ่งเข้ามาเทรด แล้วทุนเทรดของผมนะมันเป็นทุนน้อยอย่างเงี้ย จริงๆทุนเยอะทุนน้อยมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ เพราะต่อให้ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มต้นและทุนเยอะ มันก็หมดได้เช่นกัน ทุนน้อยสิดีช่วงเริ่มแรกอะจริงป่ะทุนน้อยดี เพราะมันก็หมดน้อยนะครับ ใคร get เรื่องนี้บ้างพิมพ์บอกด้วยว่า get สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเทรดได้ ไม่ได้อยู่กับทุนเยอะทุนน้อยครับ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณมีความรู้แค่ไหน คุณแตกฉานในตลาดแค่ไหน คุณเข้าใจกลไกของมันได้แค่ไหน จุดเข้าคุณแม่นแค่ไหน จิตใจคุณเป็นยังไง นี่ต่างหากที่มันสำคัญ ใครที่ผ่านมาชอบอ้างว่าผมทุนน้อยครับ เป็นข้ออ้างในความสำเร็จในการเทรดของคุณบ้าง ใครใครใช้ไอ้นี่ไอ้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างบ้างพิมพ์บอกด้วยว่าเขาจำไว้นะครับ ไม่ใช่ข้ออ้าง โอเค มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จที่ตอนนี้ที่คุณยังเทรดเสียอยู่ ที่คุณยังล้างพอร์ตอยู่ครับ มันมีแค่ไม่กี่เรื่องหรอก อ่ะเดี๋ยวบอกให้ ที่คุณยังเทรดเสียอยู่ ที่คุณยังล้างพอร์ตอยู่นะครับ หนึ่ง คุณไม่รู้วิธีการจัดการความเสี่ยง สอง ต่อให้คุณรู้เรื่องการจัดการความเสี่ยง คุณก็ไม่ทำ เพราะคุณมีความโลภอยากได้มากเกินไป สาม คุณยังไม่เก่งพอครับ มีแค่สามอย่าง จริงป่ะ ถ้าจริงพิมพ์บอกด้วยว่าจริง ถ้าเกิดคุณเก่งพอคุณจะไม่เทรดเสีย เรื่องจริงเลย ง่ายๆตรงตัวเลยครับ แต่มือใหม่ส่วนใหญ่ ไม่มีใครโทษตัวเองหรอกครับว่าฉันยังเก่งไม่พอ ใช่ป่ะ โทษตลาด โทษโบรกเกอร์นะครับว่าก็โบรกเกอร์มันเหวี่ยงมาโดน เอส แอล ฉันอะแต่ความลับก็คือ คุณไม่รู้หรอกครับว่า จุดเข้าของคุณมันไม่ดี <laughs> ใช่ป่ะ คุณไม่รู้ครับว่าจุดเข้าของคุณมันไม่ดี และคุณก็ไม่รู้หรอกครับว่า คุณดันไปตั้ง stop loss ในโซนที่มันสะท้อนกลับพอดี คุณไม่รู้ <laughs> ปัญหาหลักๆก็คือ คุณไม่รู้ เออ ปัญหาหลักๆคือคุณยังเก่งไม่พอ จริงเปล่า ถ้าจริงพิมพ์บอกได้ว่าจริง คุณลองไม่คิดกลับกันนะว่าถ้าเราตั้งออเดอร์ในตำแหน่งที่มันเป็นโซนสะท้อนพอดี คุณก็ไม่โดน stop loss นะครับ เพราะว่ากดออเดอร์แล้วมันก็เด้งกำไรเลย เออ มันจะไป stop loss ได้ยังไง ถูกไหมอ่ะจริงไหม